ตงตงโพสต์ภาพแรกหลังเลิก กฤษกร กนกธร ชื่อเดิมวุฒิพัฒน์โอภาสตระกูล ชื่อเล่นตงตง เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอยู่ในสังกัด The One Enterprise เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมประกวดรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ปี สิบสอง โดยเข้ารอบ แปด คนสุดท้าย ตกรอบเป็นคนแรกของซีซั่น แต่ด้วยออร่าความหล่อและฝีมือการแสดงของเขา ทำให้หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานถ่ายแบบ โฆษณา และเล่นมิวสิกวิดีโอต่างๆ จนโด่งดังและนอกใจแฟน ฮือฮาโพสต์ครั้งแรกตงตงเผยภาพนี้ หลังปิดฉากรักเบส ปิดฉากรักเมื่อวันสงกรานต์ที่ผ่านมา แต่ก็มีข่าวลือส่อแววคืนดี ระหว่างเบส รักวนีคำสิงห์ และตงตงกฤษกร กนกธร หรือตงตงเดอะสตาร์ ที่ตอนนี้หลายคนก็ลุ้นว่าส่อแววคืนดีกันจริงหรือไม่ อย่างไร และหลังจากมีประเด็นเลิกกันนั้น หนุ่มตงตงก็เงียบหายไปเลย ไม่ตอบประเด็นนี้และไม่โพสต์อะไรเลยในอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดวันนี้ หก พฤษภาคม นับว่าเป็นครั้งแรกที่หนุ่มตงตงมีความเคลื่อนไหวอินสตาแกรม โดยโพสต์ภาพวิวในสถานที่แห่งหนึ่ง ไม่มีข้อความหรือเพลงใดๆ อย่างไรก็ตาม ประเด็นที่ลือว่าส่อคืนดีกัน ก็ต้องรอฟังทั้งคู่ออกมาชี้แจงชัดๆเองนะคะ